รดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการชีวิตชีวากับทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ 17 ที่หันษาไทยเวลเนสเขาใหญ่นะคะ ช่วงนี้เราจะมาติดตามกันเรื่องของอาหารการกิน จะเลือกทานอาหารอะไรเอาแบบเป็นองค์รวมเลยนะ ให้ดีต่อสุขภาพของเรากันบ้าง รวมถึงจะมาแนะนำการสาธิตการทำเครื่องดื่มสมุนไพรเรียกว่า Happy Heart เพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกันค่ะ ติดตามได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นปริมาณแคลอรี่ที่เราควรจะได้รับต่อวันนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มแคมป์รอบนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงกลางนะคะ ก็อยู่ที่ 2,000 แคลต่อวัน 2,000 แคลต่อวันเราจะรู้ได้ยังไงอะ <laughs> ใครจะมานั่งนับแคลถูกไหม ก็เลยมีวิธีคิดให้เอานี้ตัวอย่างอาหารก่อนนะคะ อย่างเช่นว่าอะไรดีกินบ่อยๆ ข้าวขาหมูละกัน 690 แคล กิน 2 มื้อก็ปริ่มๆแล้วนะคะ เราจะไม่มีโควต้ากินอย่างอื่นแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊ว 600 กว่าเหมือนกัน 679 นะคะ เอาหนักๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ข้าวหน้าหมูทงคัตสึ 1,400 เนี่ย เราจะตักยังไงดี 1 จานของเราเพื่อที่จะให้แคลเราไม่เกินนะคะ แบ่งเลยค่ะ ข้าว 1 ส่วนธัญพืช 1 โปรตีนอีก 1 ส่วนนะคะ ผักเนี่ยครึ่งหนึ่งของจาน ย้ำนะคะว่าเป็นผัก ถ้ากินอย่างเงี้ยทุกมื้อนะคะ แคลไม่มีทางเกิน แต่เลือกนิดนึง เลือกเป็นอาหารโซนสีเขียว ผลไม้นะคะ ที่บอกไว้เมื่อกี้ว่าครึ่งจานเนี่ยต้องเป็นผักนะ เพราะเราแยกผลไม้ออกมาให้แล้ว 4 จานเล็กต่อวัน ถ้าจะเทียบง่ายๆก็จานรองแก้วกาแฟ 4 จานเล็กต่อวันได้เลยนะคะ น้ำล่ะ ใครกินน้ำน้อยบ้างคะ ทานน้ำน้อย มีปัญหาหลายอย่างเลยเนาะ ท้องผูก วิงเวียนนะคะ หรือเราอาจจะกระหายได้ บางคนที่รักสวยรักงามหน่อยทาลิปสติกมันจะไม่ค่อยติดนะ <laughs> ปากเราจะแห้งนะคะ <laughs> ก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ถ้าเป็นต่อวัน ถ้าเป็นขวดเล็กๆ ขวด 600 มิลลิลิตรนะคะ 3 ขวดนับง่ายๆ ให้ได้ แต่ถ้าเราเติมขนมแล้วคะ เป็นยังไงคะ โอ้โห ภูเขาลูกเล็กลูกน้อยนะคะ เกิดขึ้นเต็มเลยนะคะ แสดงว่าอินซูลินจะถูกหลั่งอยู่ทั้งวัน แล้วมันไม่ดีเหรอ ก็อินซูลินหลั่ง น้ำตาลจะได้ลดไง คิดว่าดีไหมคะ อินซูลินหลั่งทั้งวัน ไม่ดีแน่นอนนะคะ ร่างกายของเราจะตอบสนองต่ออินซูลินน้อยลง เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าโรคดื้ออินซูลิน ก็เกิดเป็นโรคน้ำตาลที่สูงขึ้นในหลอดเลือด เกิดเป็นโรคอ้วน เกิดเป็นโรคเบาหวาน เกิดเป็นความดันโลหิตสูง 4 โรคถ้าสมมุติว่าเกิดพร้อมกันก็มีความเสี่ยงจะเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไม หมอถึงได้มาพูดถึงว่าทำไมเราต้องกินอาหารให้เป็นเวลา เพราะว่าเราต้องการจะให้ตัวอินซูลินของเราเนี่ย active อยู่แค่ 3 ช่วง ถ้าเป็นไปได้
ถ้าในทางแพทย์แผนไทย 4 อย่างนี้เขาเรียกว่ามูลเหตุของการเกิดโรค มีทั้งหมด 8 ประการค่ะ แต่เนี่ยยกมาให้ดู 4 อันที่ทำให้ความเครียด เห็นไหมคะ เขาหัวร้อน ทำไมถึงหัวร้อน เพราะ 4 พฤติกรรมนี้สามารถกระตุ้นการทำงานของธาตุไฟในร่างกายค่ะ พอเรามี 4 อย่างนี้ปุ๊บ ไฟในตัวเรามันจะรุ่งโรจน์เลยค่ะ มันจะพุ่งพล่าน มันจะโชกโชนเลยค่ะ พอไฟเยอะปุ๊บธาตุต่างๆ อีก 3 ธาตุที่เหลือก็ล้มเป็นโดมิโนตามไปด้วย ก็ทำให้เราป่วยนั่นเอง เมื่อสุขภาพจิตเราไม่สมดุลใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เกิดโรคหรืออาการต่างๆได้ เช่น ซึมเศร้า เบื่ออาหาร แล้วก็มีออฟฟิศซินโดรม เอาทำไมออฟฟิศซินโดรมมาอยู่ในเรื่องนี้ ก็เพราะว่าอะไรคะ เมื่อกี้ทำงานหนัก ทำงานเกินกำลังก็เกิดออฟฟิศซินโดรมได้ แล้วก็ไมเกรนเป็นได้เหมือนกัน ท่านใดที่มีอาการปวดหัวไมเกรนมีไหมคะ ไม่มี ปวดตึงคอบ่าไหล่มีไหมคะ มีแน่นอน หรือแม้แต่ว่าเราเครียดเราก็สามารถใช้วิธีการนี้นวดได้ จุดที่1ค่ะ ใช้หัวแม่มือเราเนี่ยค่ะ วางลงไปที่ระหว่างคิ้วกับตาตรงนี้เห็นไหมคะ ข้างๆสันจมูก กดวางมือแบบนี้ค่ะ กดลงไปตรงๆเลยค่ะ กดแบบนี้ค้างไว้สักประมาณ10วินาที จากนั้นจุดต่อไปพอเรากดปุ๊บ ลากไปที่คิ้วเลยค่ะ ใครเขียนคิ้วมาระวังด้วยนะคะ ลบหมดเลย ลากไปที่คิ้วค่ะ ลงแรงนิดนึง ลากไปที่คิ้ว มาหยุดอยู่ที่ขมับ พอหยุดอยู่ที่ขมับ คลึงขมับค่ะทีนี้ คลึงขมับค่ะ คลึงเป็นวงกลม คลึงเป็นวงกลม ต่อไปเรามารู้จักน้ำสมุนไพร Happy Heart สูตรเด็ดของคุณสมบูรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ น้ำสมุนไพร Happy Heart ที่มีส่วนประกอบของกระชาย กระเทียม ขิง มะนาว แล้วก็ apple cider และก็น้ำผึ้งค่ะ เอามารวมกันแล้วเนี่ย สรรพคุณของเขาก็คือ 1 ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ลดไขมันในเลือด พวกคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์พวกนี้นะคะ แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วย และสุดยอด antioxidant เชิญทุกท่านไปชมสาธิตวิธีการทำที่โต๊ะด้านหลังได้เลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ พวกหัวเหง้าต่างๆ แนะนำให้ล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้สะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมขิงหรือว่ากระชายนะคะ เราจะนำพวกวัตถุดิบที่เป็นหัวเหง้าพวกนี้นะคะ คั้นแยกกาก หรือท่านใดไม่มีเครื่องแยกกาก สามารถใช้เครื่องปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำได้ แต่ละตัวมีสรรพคุณดีๆทั้งนั้นเลย อย่างมะนาวรสเปรี้ยวแน่นอน antioxidant สูงมากๆ กระชายกระตุ้นภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะ ขิงช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ ขับลมในท้อง แก้คลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะ เมารถเมาเรือใช้ขิงได้เลย
และนี่คือรายการชีวิตชีวาสำหรับทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ 17 ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับที่สวย ๆ การบริการดีๆ และการดูแลสุขภาพจากหันษาไทยเวลเนสเขาใหญ่นะคะ ขอบคุณสำหรับ VG for Love by CP RAM อร่อยง่าย ไม่มีเนื้อสัตว์เลยดีต่อเราแล้วก็ดีต่อโลกด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็น plant based diet นั่นเอง รวมถึงอาหารครีเอเตอร์ค่ะ เคี้ยวง่ายได้คุณค่าเหมาะกับผู้สูงอายุและ Silver Gen อย่างเรานั่นเองนะคะ หาซื้อได้กันที่ Lotus แล้วก็แมคโครนั่นเอง วันนี้หมดเวลาแล้วรายการชีวิตชีวาและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่ วันอาทิตย์หน้ายังมีควันหลงมาให้ติดตามกันแน่นอน วันนี้สวัสดีค่ะ